ขั้นตอนการแกงปลาใส่ไข่มดแดง โดยหมอลำตุ่ม อันดับแรกแผนกตำเครื่อง
เครื่องก้อยนะ
เออตำเครื่อง
ตำเครื่องก้อย
สดๆเทคนิค ต้องสดๆต้องขัวใหม่ๆบักพริกข้าวคั่วต้องใหม่ๆเอาทั้งตำทั้งไอหม้อนี่ ตามไป ตามไปเบิ่งดู <laughs>
ไว้ไว้ไม่ลง
คือใส่หน่อยแท้
ใช่หน่อยปะ
บ่บ่หน่อยดอกบ่หน่อยดอก
กันนั่นกับแม่กันนั่นกับ
บ่บ่บ่เอาไว้ก้อยนั่นล่ะ
บ่เท่านั้น
อืมเอาไว้ก้อยไข่มดแดงล่ะ ได้ฟีลคัก
เออ
อ่า ร้อยบาททอนเท่านึง
เออเออดีดีดี
<laughs> ไม่หยังเลย
นี่สูตรตัวตำมันดีกว่ามันดีกว่าตัวนั้นื
อ ม
สากมันแตกมันบ่คม ตัวนี้มันหัดเฮ็ดแห้ง
อ้าว
ตัวนี้มันอยู่เทคนิค
กัน
หัวชิงไคร
แม่งัวสุภราชไปงัว
อืม
เห็นป่ะ
แม่น
ผมก็ดีใจด้วย
อืม
แม่งัวสุภราช
แผนกให้กำลังใจ
ไม่ดีใจเลย
ต้องหยอด
เรื่องสีก็มีเลยพวกคน
ใส่หัวชิงไค
นี่หลาย
เออเป็นเรื่องสี
แล้วก็บนหลาย
เออเห็นอยู่
อย่างไร
สี
สีสีสี
เดี๋ยวมันสดกันยังค่อยเอาปลาลงเลย
เดี๋ยวไปนี่ฤาษีได้ไหมไปบ้าน
โอ้ย
ทำมามอน
ว่า
เรื่องสีเก่งเลยก็
รอน้ำเดือด
เก่งเลย
รอน้ำเดือดใส่ปลา
หลายในงานเคยน้อย
เออ
เครื่องแกงมีซ้ำนี่บ่
แล้วก็ปลาแด
สีน่ารอดได้พวก
หัวหอมเด้บ่ใส่บ่
เดี๋ยวก็ได้ยินมาแล้วสีน่ารอด
โคตรกันเขาจัง
สีว่าสุเทพก็ได้ยินมาว่าสุเทพ
ไอ้ต้องได้นั่นปะ
อ่ะ
ไอ้ไปตุ้ยว่ะ
อ๋อผมมีเบื่อหรอ
เอาใส่หอมก่อน
เออฟังโหดด้วย คนที่ใส่ใจกับแค่พันตัว เขาเรียกครับบ่เนี่ย
เรียกแล้วเนาะ
เออหลายบ่แซ่บเลย
ขาดบ่ได้คือปลาแดก อาหารอิสานปลาแดก
อ่าสนิทบ่
ใจกันนะ
การตื่นตีสามตีสี่มา
ไม่หยาบเลยแซ่บ
โอ
ตามที่มือเลยพวก
้ยบ่บ่ผ่าน
ว่าไม่ได้เรา
บ่แหลกบ่แหลก มันแหลกกว่านี้เด้อ
พุทโธพุทโธ
อันนี้ไว้ก้อยโอ้ย
ก้อยไข่มดแดง เงินโกโก้ก็ว่า
<laughs>
ไปหาแย่ไข่มดแดง นะฮะ
นี่ใครก่อนพ่อพาอะไรนั่นไง
หอมแดง
ขุดไปแย้มก็คักเนี่ย ทำโพงเนี่ย
คนแจ้งมาพาอะไรนั่นไงพ่ออย่าง
<laughs>
เด้ตุ่มใหญ่ๆตุ่มโอ้บ่แม่
น่ะ
คนแจ้งเป็นพูดมาพาอะไร
เอาแนว
น้อยโพด
นั่นไง
แม่
มันสิมีมีซุมื้อ
แน่เลย
แม่เราซื้อมาไว้ใหม่อยู่ตั้งหลาย
เห็นฮอดเมียเก่า บอกคือฮอดคิดฮอดความเก่า
ความเก่าความเก่า
บ่
อืม ห้องห้องห้องเพลง
แต่ข้าวเป็นบ่าว ข้าวเป็นบ่าว ตาพอแต่บ่แลกก็พอบัดนี้
ใส่ลงเด้อ
อืมบ่ล่ะก็สิ
ผ่านบ่
อ่าน อ่านแล้ว
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
หัว
เพราะไว้ก้อยมันไข่มดแดงโดยตรง
ไอ้ยักษ์มาบ่เนาะแม่ว่าจะมาอยู่
โอ้ย บ่ไหวแล้ว
แม่ว่าเจอกันแล้วอีกใจกัน
ดีแล้วชั่วโมง
โอ้ใกล้ละใกล้ละเดือนใกล้เดือนละ
ไข่มดแดง
อิหยังไปไง
เป็นขนาด
มึงเมกบ่
ไม่ไหนยมมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
ห้องแท้
ดับแล้ว ผักกระเดาดับแล้ว
ได้ได้
ดับแล้วผักกระเดา
มันวันแรกก็เหมือนแล้ว
เออ
อะไรนั่นน่ะ
ครับ เอาอีบ่เสือมึงเอาอยู่บ่เสือ
สท เขาบ่มาบ่เนาะพวก
เดือดเลยตุ่ม
เสือมันถอนจังเลยจะน้อยบ่เสือ
เอาจ้ะ
ไอ้พวก
หอดมา
อ่ะเดี๋ยวนึงสิเอาปลาไปลง
สทเขามาแย่แล้วหมาอย่างที่เขา
อืม บ่ใส่ตะไคร้โอ้บ่ใส่
บ่บ่ควรแย่ไปอยู่กับการเมือง
ข่าบ่ใส่หยังบ่
บ่บ่บ่ค่ะเฮาแกงอันนี้เฮาบ่ใส่ข่าเด้
บ่รับเดือนนี้มีการเมืองเลย
ถ้าใส่ข่านี่สิจืดสุดๆเลย
บ่บ่ใส่หอมบ่ใส่หอมบ่ใส่บักพริกบ่
จ้ะ พริกใส่เฮาต้องตำพริกใส่
ยิงก็มีอะไรผมอยาก
อืม
อันนี้เฮาเอาซุมนี้ลงก่อนเฮาก็เดี๋ยวเฮาใส่มัน
เป็นเรื่อง
อ่าน้ำเดือดเราใส่ปลา
ใส่ปลาก่อน
อืมบัดนี้ปรุงค่อยตำเครื่องใส่แม่นบ่
อ่าบัดไอ้บัดบัดเขาเผาเอาเครื่องมาใส่เลยแหละ
ตายคือเขาจะเสียแดงยังตายเนาะ
อืมอืม
ได้เปิดเขานำ
เตรียมไว้แล้วบ่
รอไว้
อ่าบ่เตรียมเครื่อง
ใส่ปลาครับ
เคยอาจารย์
เอาตัวแม่ไปเปลี่ยนมา
เออ ต้องกิน
ทองหยอด ทองหยอดมาให้กำลังใจ
มือได้แม่งแม่งจะตั้งนั่งให้กู ถุงหนึ่งหน้าหวานไปน้อยหนึ่งไหม แม่งจะจ้อนไหม ใครได้ก็ยังเดี๋ยวก็
ถูกไหม
จ้อนจ้อน
กำลังเดือด
โอ้แต่ผู้บ่เขาบ่ได้ไปตลาดนั่นเนาะยังไงเนาะ
ใคร
บ่ได้เข้าคุดเข้าปุ่น
เอาไฟขึ้นติดบ้านเจ้าไอ้พวก
ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง วุ่นวาย
ข้างล่างติดไว้พวก
วุ่นวายขายปลาแดก
ข้างล่างมาติดดิ
ว้าว สกปรกสกปรก
ลาฮับกะทางสี
โอ้ หยอดหยอดไม่เอาลูก
ฮะ
เดือดแล้ว
ไอ้กระทำมือเอาอยู่บ่ อะ หลังละสามพันบ่
โอ้หลังละสี่พัน
ไอ้กำไรหลังละเท่าไหร่
กำไรหลังละสามพันห้า
ตำเครื่องแล้วที่นี่
ไปหาร้อย
ไม่ยังในตุ่มพริกแห้ง
ห้าร้อยแล้วบัดนี้ค่าใหญ่
พริกแห้ง
ไม่ค่อยสาใจ
มาไม่เนี่ย
ไม่ไม่นั่น
หอมแดง
ไม่นั่นบุคคลสองร้อย
หอมแดงบ่ต้องใส่ใส่เอา
ราคากดค่าสีค่าไถบุคคลสองร้อยครับ
ตะปูเนี่ย
ยา
อ่ะตาม
ตะปูตอนนั้นรวมทั้งตะปูตะปูตะปูกองมันกองละแปด
ไหน รวมแล้วเป็นไง
เริ่มสองร้อยนี่ยาว่าผม
โอ้
อันนี้ไม่ยังในบ่น่าเกี่ยวกันเลยเนี่ย
ไม่
บ่บ่เกี่ยวเพราะว่าเอามาไอ้นั่นไอ้ตรงเอามาให้ไอ้นั่น
สี่พันเงินบ่
<laughs> บ่เกี่ยวกันเลยเนี่ย
ได้ละ หลังหลังละพันบ่
โขก
ได้กำไรหลังประมาณ
ตำพอหยาบหยาบ
อืมอืม
ว่าดีดีไม่รู้
ไปล้างก่อน
หอมแดง
อันนี้เอาหอมแดงไปล้าง
ไม่มีเงินใส่ตัวไอ้เอ้ยงานก็มีเงิน
อืม
เดี๋ยวนี้เฮ็ด
ยิงเพียงเลยนะมือเลยถามมันอยู่เลย
อืมเฮ็ดเช่นใหม่อยู่
ไอ้ใจหักใจแสงน้ำ ใจแสงเขาก็รู้ไปที่อย่างมันเขาตอบอยู่ ไปหาเป็นไปงาน เขาไม่ได้กินเลี้ยงอยู่ทางไหนอยู่เลี้ยงเหรอเออ
พริกแห้ง
พวกประจำเนี่ยพวกหายเนี่ยเขาไปแทง
อืม
เยอะ ไอ้แสงลูกไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมนี่แม่เป็นเป็นน้องปูนบ่ เรื่อยปูนบ่หรือน้อง
น้องพญายฟ้อง
โอ้
พญายเนี่ยน้องพญายฟ้อง
โอ้ ไก่อยู่เลยพวกไก่อยู่เลย
นั่นแหละใจเบิด
แต่ว่าเงินยาซองนี่กูเก็บไปนอนเป็นบ่
ขั้นตอนการเตรียมเครื่อง
อืม
แต่มาล่ำเป็นบ่อยพวก
งานนี้ขาดปลาแดกบ่ได้เด้อ
ยาซองนั่นคือผู้เรียกพญายเคน
โอ้ยบ่ใส่ปลาแดกก็บ่แซ่บ
เออแม่นเลย ก็บอกอยู่
อืม
ยาซองนั่นผู้ติดแล้วก็พวกกู
อาหารอีสานต้องปลาแดกอย่างเดียว
ก็ไรอะไรอยู่
หอมแดง
เราเสียเก่าที
เว้ยเงี้ยครับพูดเนี่ย เราร้อย
เป็นหมู่ผู้คน
มันก็เอาไปกินเมื่อไหร่ตัวไหนตัว
บ่หน่อยละ
อาทิตย์กว้างไม่พออ่ะกูว่าอาทิตย์ก็ปี
สามสิบห้า
เห็นบ่ กูงามเลยพวก
นั่นแหละมัน
โอ้ย
มันไปเปย์หรอกเปย์ก็ต้มเงินทุกจานนี่
ขึ้นเอาเท่านั้น
ก็พยายามลูกคุณมานะไอ้พวกน้องก็หลายปีหลายบ่ว่าอีกแล้ว
ขั้นขั้นพระปูคงบทใจพระปูเฮียนกับบ่ได้เกิด
ไอ้พวกลูกคุณมาน้องอย่าพยายามดิ
อันนี้ใส่แกงหรือใส่
พ่อไอ้
นี่
ก้อย
ฟังหลายปีหลายบ่
ใส่แกง
อืม
ใส่แกงจ้ะ
ว่าอีก
ปูไม่ได้พยายามแล้ว
บ่ตำบ่
บ่บ่
เตือนไปเนาะ
บ่ทุบเลยบ่
เอาเอาสิเลย
เตือนมันไปเนาะ
นี่ฮะ
พยายามเราแล้ว ก็เห็นโดนแล้วเนี่ยพวก
อืม
จะเห็นถ้าจะเล่น
แต่คนจะมักปลาแดกไอ้ขวดหรือปลาแดกอันนั้นใส่แกง
ประเดก ประเดกอันนั้นเนี่ย
มา
ประเดกขวัญบ่หอม
ลูกคุณมาสิบ่การที่เป็น
อืมแปดสิบกว่าแล้ว
การจะอะไรก่อนลูก
แปดที่
โอ้แปดที่ก็ยื่นเดี๋ยวพวกยื่นยาเขาไปเจ็ดสิบแปด
ไอ้ ให้บุญมานี่บุญก็ดีกว่า
ไปมาเลย
เดี๋ยวนี้เราก็ได้แปดสิบหกแล้ว
ไปมา
เติมปลาแดก
แปดสิบหกแปดสิบเจ็ด
ปลาแดก
เอาเอาเป็ดอะไร
รส
อืมแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อืม
เอาเป็ด เอาผู้ตายไหม
ปลานิดๆโอเค
นั่นแหละเฮ้ยเลย
โอ้ผมแต่ก็ถือว่าหลายอยู่ด้วย
เออหอมแต่นั้นจังใส่ที่หลังป่ะ
โอ้มันดูไม่ดูมัน
หอมสดบ่
แม่น
กินกิน
ใส่แต่
กินไปแล้ว โลกมันหลายโลก
ซ้ำแล้วหรือตัวนี้
เอาเงี้ยเนี่ย
เนี่ยซ้ำแล้วเลยบัดนี้ก็รอแต่มันนั่นจักหน่อย
เอาเงี้ยนี่ไอ้เอาเป็ดมันบ่
เดือดปึ๊บแบบ
เดือดเท่ากับเอาหอมมันนั้นลงไปแทนนะ
อืมหอมโรยนะ นี่แหละครับ
ไอ้ก็เอาเงี้ยนี่
แกงปลา
ไอ้
ใส่ไข่มดแดง
เอาเป็ดมันบ่ เป็ดลูกใช่ละ
สมนี่ก็สมตัวมดแดง
เอาเงี้ยของเราหรอกดังเอาเงี้ยน่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วสิถ่ายลงให้เบิ่งเด้อ
เงี้ย อันนั้นตลอดเยี่ยนเช้าเลย